สวัสดีครับกับผมนายนภนันท์ ทองชิต จากโจทย์เมื่อเรานำแท่งแก้วที่มีประจุไฟฟ้าบวกสะสมอยู่ไปจ่อใกล้เม็ดโฟมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า แท่งแก้วจะมีแรงดึงดูดเม็ดโฟมได้ หากเปลี่ยนแท่งแก้วเป็นแท่ง PVC ที่มีประจุไฟฟ้าลบสะสมอยู่ไปจ่อใกล้เม็ดโฟมแทน แท่ง PVC จะมีแรงดูดหรือแรงผลักกับเม็ดโฟม ตอบนะครับจะมีแรงดูดนะครับ เพราะแท่งแก้วนี้นะครับ ไปจอนะครับ ไปตอนแรกนะครับ ไปจอกับเม็ดโฟมนะครับ การไปจอนะครับไม่ได้สัมผัสกันนะครับ เมื่อไม่ได้สัมผัสกันนะครับ จะไม่เกิดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้น เม็ดโฟมนี้นะครับก็ยังเป็นกลางนะครับ และเมื่อนำเอา แท่ง PVC นะครับที่มีลบ มีประจุลบสะสมอยู่นะครับ ไปจอนะครับ ก็ยังคงดูดนะครับ เพราะว่าจากเมื่อตะกี้นะครับ เม็ดโฟมเป็นกลางก็ยังเป็นกลางอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เมื่อนำไปจออีกนะครับ ก็มันก็จะดูดเหมือนเดิมนะครับ